สวัสดีค่ะร้องทุกข์ลงป้ายนี้มาแล้วค่ะมีปัญหาอุตสาห์เคลียร์ให้ปัญหาที่ว่าค่ะระบบสาธารณูปโภคน้ำไม่ไหลไฟดับถนนพังถูกหลอกถูกโกงไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือตกเป็นเหยื่อจากภัยออนไลน์ให้นึกถึงร้องทุกข์ลงป้ายนี้นะคะเบอร์เดิมเบอร์เดียวไว้ใจได้แน่นอนค่ะ 027902111 หรืออีกหนึ่งช่องทางค่ะคุณผู้ชมมีหลักฐานสามารถที่จะส่งคลิปวิดีโอหรือรูปภาพมาได้ผ่านทาง LINE ID @ ร้องทุกข์ Thai PBS หรือสะดวกสุดๆค่ะสแกน QR Code ที่หน้าจอเพิ่มเพื่อนได้เลยนะคะส่งข้อมูลมาได้เลยหากเรื่องไหนมีมูลความจริงน่าสนใจเราขออาสาลงพื้นที่ไปช่วยเหลือคุณผู้ชมแบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะและสามารถติดตามร้องทุกข์ลงป้ายนี้ย้อนหลังได้ผ่านทาง www.thaipbs.or.th/ร้องทุกข์ค่ะเอาล่ะคุณผู้ชมป้ายแรกในวันนี้มาเตือนภัยเสริมเกราะป้องกันไซเบอร์กันทุกๆเช้าเลยค่ะเรื่องนี้เนี่ยมีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะเขาบอกว่าพี่คะช่วยหนูด้วยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไปเจอกับมิจฉาชีพหลอกให้กดรับออเดอร์ผ่านทาง www.sunnysmall.com เว็บไซต์นี้ปลอมค่ะหลอกให้กดรับออเดอร์สูญเงินไปเกือบ 4,000 บาทค่ะ โอ้ยพี่คะหนูไม่รู้จะทำยังไงดีค่ะช่วยหนูด้วยนะคะเงิน 4,000 นี้คุณผู้ชมสำหรับคนอื่นอาจจะดูน้อยนิดนะคะแต่สำหรับเด็กม.6 คนนี้เป็นเงินเก็บค่ะที่จะเอาไว้ใช้เรียนหนังสือแล้วก็ต่อมหาวิทยาลัยน้องแอนนามสมมุติค่ะขอขานชื่อแบบนี้เป็นผู้เสียหายเป็นนักเรียนชั้นม.6 ร้องเรียนมาผ่านทาง LINE ID @ ร้องทุกข์ Thai PBS ค่ะหลังจากเจอกับมิจฉาชีพผ่านทางออนไลน์จุดเริ่มต้นค่ะทีมข่าวของเราโทรศัพท์ไปถามน้องแอนบอกว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงน้องแอนบอกว่าเล่น Facebook ค่ะแล้วก็ไถฟีดไปน้องแอนเนี่ยต้องการที่จะหารายได้เสริมเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยปิดเทอมแล้วก็กำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยก็ไปเจอกับ Facebook ที่ชวนหางานเป็นงานง่ายๆแค่ดูคลิปใน TikTok น้องแอนเขาสนใจค่ะเพราะว่าก็เล่น TikTok อยู่แล้วแต่พอทักไปพูดคุยแอดมินเขาบอกว่าเสียใจด้วยนะน้องแอนงานที่ดูคลิปใน TikTok เนี่ยมันเต็มแล้วน้องแอนสนใจแบบนี้ไหมเป็นงานกดรับออเดอร์สินค้า10 ออเดอร์แล้วก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นน้องแอนบอกว่าถ้าไม่ได้ดู TikTok ไม่เป็นไรงั้นสนใจสมัครทำงานซึ่งตอนนั้นค่ะแอดมินเขาก็เลยส่งลิงก์มาให้น้องแอนชื่อว่า www.sunnysmall.com จำให้ขึ้นใจนะคุณผู้ชมเพราะเชื่อว่าหลายคนอาจจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพจากเว็บไซต์นี้ www.sunnysmall.com เว็บไซต์นี้หน้าตาเหมือนจริงมากคุณผู้ชมดูที่หน้าจอเลยค่ะสามารถที่จะกรอกลงทะเบียนได้เป็นการโอนเงินเพื่อยืนยันตัวตนน้องแอนเขาเชื่อค่ะก็เลยโอนเงินไปครั้งแรกเริ่มต้นเบาๆค่ะ 150 บาท เป็นการกดรับออเดอร์ 8 ออเดอร์ หลังจากนั้นค่ะก็เห็นแล้วว่าในระบบเนี่ยมีเงินเข้ามาแต่ยังถอนออกมาไม่ได้นะ มีเงินอยู่ในนั้น หลังจากนั้นค่ะแอดมินบอกว่าน้องแอนกว่าจะครบ 10 ออเดอร์เนี่ยน้องแอนต้องบวกเงินเพิ่มไปอีก 700 บาท ตอนนั้นน้องแอนก็บอกว่าอ่ะไม่เป็นไร เห็นเงินที่อยู่ในระบบแล้วก็เลยเติมเงินไปอีก 700 ครั้งนี้ค่ะออเดอร์ที่ 9 ใกล้และจะออเดอร์ที่ 10 มิจฉาชีพแอดมินคนนี้บอกว่าน้องแอนตอนนี้เนี่ยต้องเพิ่มเงินเข้าไป 9,400 กว่าบาท น้องแอนบอกไปว่าเงินขนาดนั้นไม่มีหรอกสำหรับเด็กม.6 ทีนี้แอดมินบอกว่าไม่เป็นไรน้องแอนงั้นเดี๋ยวแอดมินจ่ายให้ก่อน 6,400 บาท ส่วนที่เหลืออีก 3,000 บาทให้น้องแอนโอนไป ใจดีด้วยนะคะ ตอนนั้นเนี่ยน้องแอนก็เชื่อว่าแอดมินคนนี้จะมาช่วยน้องแอนก็เลยโอนเงินไป 3,000 บาท หลังจากนั้นค่ะแอดมินบอกว่างั้นต้องโอนเงินคืนมา 6,000 บาททันที ถ้าน้องแอนไม่คืนถือว่าเป็นการยกเลิกออเดอร์ทำให้บริษัทเสียหายข่มขู่ด้วยนะคะว่าถ้าทำแบบนี้เนี่ยจะต้องเสียค่าปรับ 300,000 บาท และจำคุก 5 ปี คุณผู้ชมเด็กม.6 ได้ยินแบบนั้นตกใจค่ะ ตอนนั้นน้องแอนยอมรับเลยว่ารู้สึกกลัวไม่รู้จะทำอะไร แล้วก็เลยไป search ในอินเทอร์เน็ตก็พบว่ารูปแบบแบบนี้คือมิจฉาชีพ ตอนนี้ก็เลยร้องเรียนมาผ่านทาง Line ID @ ร้องทุกข์ Thai PBS ค่ะ ให้ช่วยเหลือเรื่องนี้ด้วย เราได้ตรวจสอบนะคะ แล้วก็ได้พูดคุยกับตำรวจที่ลงพื้นที่ไปเตือนภัยเด็กๆหลายครั้ง ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยอีกหนึ่งท่านค่ะ ที่มีความรู้เรื่องนี้ และลงพื้นที่ไปเจอกับเด็กๆด้วยนะคะ ท่านนี้ค่ะร้อยตำรวจโทหญิงการศินีสิทธิโชติพงศ์ค่ะ เป็นทีมสื่อสารองค์กรของตำรวจสอบสวนกลาง CIB พี่แพนอยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่แพนด้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พี่แพนด้าค่ะอยากจะให้ช่วยวิเคราะห์หน่อย เราจะได้ยินเหลือเกินว่ามิจฉาชีพเจาะลึกไปที่กลุ่มของผู้สูงอายุของคนที่ไม่รู้เรื่อง แต่ทีนี้เนี่ยตอนนี้ค่ะมาเจาะเป็นกลุ่มเด็กและเยาวชนแล้วค่ะทำไมพฤติการเปลี่ยนเหรอคะ
ความจริงแล้วนะคะ จะบอกว่ามิจฉาชีพแบบเปลี่ยนมาเจาะกลุ่มอะแบบนี้อาจ จะยังแบบไม่ค่อยถูกน้องออม คือจริงๆแล้วว่าต้องบอกว่ามิจฉาชีพอะเขาจะมี target ละกัน มีกลุ่มที่เขาต้องการจะเจาะอยู่แล้ว เขามีกลุ่มเจาะวัยรุ่น
ค่ะ
แล้วก็มีกลุ่มเจาะที่ผู้สูงวัยอยู่แล้วค่ะ แต่ทีเนี้ยเขาจะเลือกเป็นแผนประทุษกรรมให้ตรงกับ target เหยื่อ อย่างผู้สูงอายุอะเชื่อว่า
อ๋อ
ใช่เชื่อว่าคุณผู้ชมหรือว่าน้องอ้อมน่าจะเคยได้ยินส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุที่เป็นวัยเกษียณมีเงินเก็บเยอะอันนี้จะถูกหลอกในรูปแบบของการหลอกให้รักแล้วชวนไปสู่การหลอกลงทุน
ค่ะ
มูลค่าก็จะมหาศาลแต่ในส่วนของเด็กวัยรุ่นอย่างเงี้ยค่ะเขารู้ว่า น้องๆหนูๆเด็กๆหลายๆคนเรากล้าแสดงออกใช่ไหมคะในปัจจุบันนี้
ค่ะ
แล้วที่สำคัญที่สุดน้องๆอยากหารายได้เสริมเพราะว่าเขาอยากจะช่วยแบ่งเบาภาระผู้ปกครองหรือว่าหาเงินมาช่วยเหลือจุนเจือผู้ปกครองเล็กๆน้อยๆที่เขาจะทำได้ด้วยเจตนาหรือความหวังดีอย่างเงี้ยค่ะทีนี้คนร้ายเขาก็เลยหลอกเอาความหวังดีของเด็กๆตรงนี้มาหลอกโดยการใช้วิธีหลอกทำภารกิจ
ค่ะ ค่ะ
อ้างว่างานง่ายๆได้เงินดีซึ่งถ้าเกิดย้อนกลับไปอ่ะทุกคนน่าจะคุ้นๆกันน้องอ้อมคุณแม่เมื่อก่อนเราจะแบบมีคนร้ายหลอกชวนดู
อา
YouTube คลิป 3 นาทีได้เงินคลิปละ10
ค่ะ
บาท
ใช่ ค่ะ
เมื่อก่อนจะเป็นประมาณนี้แต่ว่าพอตอนนี้ค่ะพวกแพลตฟอร์มแบบ Facebook TikTok มาแรงอันนี้ก็เลยมีการแบบหลอกชวนให้ดูคลิปทาง TikTok YouTube แทนTikTok Facebook แทนแต่เหมือนที่น้องอ้อมเล่ามาสักครู่ของน้องแอนใช่ไหมอันนี้กลายเป็นว่าเขาเดินอ้างว่าหมดแล้วแบบไองานเนี้ยมันเต็มแล้วหลอกให้กดรับสินค้าหรือออเดอร์ทางเว็บไซต์แทน
ค่ะ อืม
แต่ว่าแลกกับการจ่ายค่าสมาชิกเปิดร้านค้าเปิดสมาชิกเปิดระบบก่อนแล้วก็ค่อยมาสร้างเงื่อนไขว่าถ้าอยากทำงานเพิ่มก็จะต้องเหมือนจ่ายเงินเพื่อปลดล็อกแต่ละ skill ลักษณะเหมือนเราเล่นเกมอะค่ะกดล็อกผ่านด่านอ้างผลตอบแทนคุ้มว่าเนี่ยจะได้มากกว่าตอนแรกนะซึ่งแรกๆก็จะหลอกให้โอนเงินจำนวนร้อยๆเหมือนตอนแรกน้องโดนไป150น้องจะรู้สึกว่านิดเดียวค่าขนมหนูจ่ายได้แต่ทีเนี้ยเมื่อกี้เท่าที่ฟังเลยคือเขาจะใช้วิธีโน้มน้าวแล้วก็ใช้แผนพฤติกรรมแบบว่าค่อยๆตะล่อมตะล่อมแล้วก็ให้โอนขึ้นโอนเงินมากขึ้นแบบที่เราไม่รู้ตัวสุดท้ายหลงกลเผลอๆโอนเงินไปแบบงงๆกว่าจะรู้ตัวว่าโดนหลอกอ่ะโอนไปหลักพันหลักหมื่นแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะพี่แพนค่ะทีนี้เด็กๆค่ะพอเวลาตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพไปแล้วจะมีวิธีการคุยกับคุณพ่อคุณแม่อย่างไรหรือว่าจะไปบอกครูบอกเพื่อนยังไงบ้างคะ
จริงๆอยากให้เปลี่ยนความคิดเด็กๆแบบนี้เลยเชื่อว่าหลายๆคนเหมือนเด็กทำผิดอะค่ะน้องอ้อมทำผิดแล้วไม่กล้าบอกผู้ปกครองเพราะว่ากลัวโดนตีกลัวโดนดุอันดับแรกเลยอยากบอกน้องๆแบบนี้ว่าเรื่องนี้ค่อนข้างเป็นเรื่อง
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องเงินทองไม่ใช่เป็นการทำผิดเล็กๆน้อยๆอยากให้ทุกคนเปลี่ยนความคิดก่อนว่าเราอย่ากลัวอย่ากังวลว่าจะโดนตีโดนว่าโดนดุให้เราบอกเลยบอกอะไรบอกคุณพ่อคุณแม่บอกผู้ปกครองหรือถ้ายังไม่สบายใจกลัวไปบอกคุณครูที่ปรึกษาเพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะได้ช่วยคิดหาวิธีแก้ปัญหาอย่าเก็บปัญหาไว้คนเดียวเพราะว่าให้จำไว้เลยว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะไม่มีใครรักหรือว่าหวังดีกับเราเท่ากับคนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัวแล้ว
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ว่าอันนี้พี่อยากฝากไปถึงผู้ปกครองด้วยนะคะว่าแบบอยากให้ใจเย็นๆเพราะว่าเด็กๆเขาก็ยังเด็กอะเนาะบางทีเขายังภูมิน้อยอยู่แต่ว่าอยากให้เชื่อว่าเขาว่าเจตนาดีอยากจะช่วยหาเงินแบ่งเบาภาระอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแบบถ้าเกิดปัญหาแล้วอะอันนี้ฝากทางบ้านเลยว่า
ค่ะ
ใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งว่าเขารับฟังเขาก่อนได้ไหม
อืม
แล้วเปลี่ยนจากการดุการสอนเป็นการเตือนให้เขาเห็นว่านี่ไงคือกลลวงของมิจฉาชีพและที่สำคัญอย่าไปซ้ำเติมเขานะคะให้โอบกอดเขาให้กำลังใจแล้วก็ให้เขาไว้ใจว่าเวลาถ้าเขาเกิดเรื่องอะไรเขาจะได้สบายใจกล้ามาปรึกษาเรา
ค่ะ ค่ะครบถ้วนเลยค่ะขอบคุณพี่แพนด้ามากเลยนะคะที่มาร่วมกันเตือนภัยในเช้านี้คุณผู้ชมคะถ้าตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพเป็นผู้เสียหายจากภัยออนไลน์ค่ะสิ่งแรกเลยอยากจะให้โทรศัพท์ไปแจ้งกับศูนย์สายด่วน AOC 1441 ของตำรวจไซเบอร์นะคะหรือแจ้งเข้ามาได้ผ่านร้องทุกข์ลงป้ายนี้เรายินดีที่จะนำเสนอเรื่องนี้ค่ะเอาล่ะไปต่อกันที่ป้ายที่2ค่ะคุณผู้ชมลองคิดดูนะคะว่าถ้าใกล้ๆบ้านของคุณผู้ชมเนี่ยมีโรงงานที่เป็นโรงงานผลิตยางมะตอยมาตั้งอยู่จะยอมไหมคะชาวบ้านกลุ่มนี้ที่จังหวัดชลบุรีเขาบอกว่าไม่ยอมค่ะเพราะว่ากังวลเรื่องของกลิ่นเสียงและกระทบต่อวิถีชีวิตของพวกเขาเลยออกมารวมตัวกันร้องเรียนคัดค้านค่ะ นี่เลยค่ะยังไงก็ไม่เอาค่ะมาแสดงพลังค่ะคัดค้านการอนุญาตการสร้างโรงงานผลิตยางมะตอยคัดค้านการออกใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงานยางมะตอยในพื้นที่หมู่ที่1ตำบลวัดสุวรรณอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีค่ะชาวบ้านเขากลัวว่าจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพที่กลัวขนาดนี้ค่ะเพราะเขาอ้างว่าโรงงานนี้เนี่ยถ้าได้ตั้งจัดตั้งขึ้นจะอยู่ห่างจากศูนย์เด็กเล็กอยู่ห่างจากโรงเรียนอยู่ห่างจากวัดรวมๆแล้วเพียงแค่1 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะอาจจะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อมลพิษทางอากาศทั้งฝุ่นทั้งกลิ่นแล้วเวลาอยู่ใกล้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กคุณผู้ชมเขาก็กลัวเรื่องของการพัฒนาด้านสติปัญญาของเด็กเล็ก อยู่ใกล้แหล่งน้ำก็กลัวว่าจะมีการปนเปื้อนสารเคมีเพราะว่าโรงงานที่ผลิตยางมะตอยเนี่ยอาจจะมีอะไรรั่วไหลออกมาหรือไม่ส่งผลต่อระบบนิเวศแล้วก็ความเป็นอยู่ของประชาชนที่หนักไปกว่านั้นที่ชาวบ้านเขากลัวค่ะเพราะว่าอยู่ใกล้กับแหล่งเกษตรกรรมแหล่งนี้เนี่ยนะคะที่นี่เขาเป็นที่ปลูกผักปลอดสารพิษที่ส่งไปทั่วประเทศเลยส่งไปที่ตลาดไทยแต่ถ้ามีโรงงานแห่งนี้มาตั้งเขาก็กังวลเหมือนกันนอกจากนี้ค่ะการกระทบเนี่ยเป็นลูกโซ่คุณผู้ชมเวลาที่ผลิตยางมะตอยเสร็จปุ๊บก็จะต้องขนออกไปนอกพื้นที่บริเวณนี้ค่ะการจราจรถนนเนี่ยมีพื้นผิวการจราจรเพียงแค่8 เมตรเท่านั้นและสามารถรองรับน้ำหนักได้21 ตันแต่ชาวบ้านเขากังวลว่าถ้ามีโรงงานยางมะตอยมาตั้งจะทำให้ถนนเนี่ยมันพังหรือไม่ไปฟังเสียงความเดือดร้อนของชาวบ้านค่ะ
ผมก็ไม่เห็นด้วยกับโรงงาน ยางมะตอยครับเพราะว่าผมกลัวเรื่องผลกระทบเรื่องสิ่งแวดล้อม เพราะว่า เกษตรพื้นที่เราเป็นพื้นที่เกษตร ถ้าเกิดว่ามีโรงงานมาเราเป็นห่วงไประยะยาวถึงลูกถึงหลานเราเลยครับ
เป็นห่วงเรื่องผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องน้ำอะค่ะ กลัวถ้าเกิดว่าสารเคมีรั่วไหลลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ จะสร้างผลกระทบต่อเกษตรแหล่งเกษตรกรรมของเราอะค่ะ
มีโรงเรียน มีวัด มีศูนย์เด็กอยู่ใกล้ๆ โรงงานมาตั้งใกล้อยู่แค่กิโลเมตรเศษนี้เราเป็นห่วงลูกหลานของเราครับ ไม่เห็นด้วยครับ ไปตั้งที่อื่นครับ
วันนี้ชาวบ้านเขารวมตัวกัน 260 คนนะคะ กลุ่มรักตำบลวัดสุวรรณรวมตัวกันค่ะยื่นหนังสือคัดค้านไม่เอาโรงงานยางมะตอยค่ะเดินทางไปที่คณะกรรมาธิการอุตสาหกรรมสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้เราส่งทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะคุณเปิ้ลวนิสาศรีรื่นเดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะคะเอาล่ะปิดท้ายกันวันนี้ค่ะเรื่องนี้ก็คัดค้านเหมือนกันจะไปตั้งที่ไหนก็ไปแต่ไม่ใช่ที่นี่ค่ะชาวบ้านที่หมู่ที่ 6 ตำบลพรานกระต่ายอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรเขาบอกว่าไม่เอาเลยบ่อขยะเพราะว่ากังวลเหลือเกินทั้งเรื่องกลิ่นน้ำที่มาจากขยะเนี่ยนะคะปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยตั้งโรงงานไปแล้วแต่ตั้งถูกต้องหรือไม่ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบค่ะ ไม่เอาไม่เอายังไงก็ไม่เอาค่ะติดตั้งขนาดนี้ติดตั้งป้ายข้างถนนหลายจุดเลยค่ะแสดงเจตจำนงว่าไม่ต้องการให้มีบ่อขยะใกล้ชุมชนในอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรเรื่องนี้เนี่ยค่ะชาวบ้านเขาส่งมาร้องเรียนเขาอ้างว่าเจ้าของที่ดินแปลงนี้เนี่ยขายที่ดินให้กับนายทุนหลังจากนั้นเนี่ยนายทุนก็ทำเป็นโรงงานกำจัดขยะรีไซเคิลชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณนี้ค่ะอยู่ห่างจากโรงงานแห่งนี้เพียงแค่100 เมตรเท่านั้นมีบ้านเรือนของประชาชนอยู่บริเวณนั้นประมาณสัก5หลังคาเรือนค่ะบอกว่าตอนนี้เนี่ยพอมีโรงงานขยะเขาต้องมาทนสูดดมกลิ่นเหม็นจากโรงงานบางวันก็มีแมลงวันแล้วก็โรงงานแห่งนี้เนี่ยมาตั้งตั้งแต่เดือนตุลาคมชาวบ้านก็ไปร้องเรียนผ่านศูนย์ดำรงธรรมอำเภอพรานกระต่ายไปที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดกำแพงเพชรแล้วก็ไปร้องเรียนที่ปปท.ให้มาตรวจสอบหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ด้วยนะคะว่าการจัดตั้งเนี่ยเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนหรือไม่เรื่องนี้ดิฉันต่อสายตรงเลยค่ะไปถามที่เทศบาลตำบลพรานซึ่งเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่รับผิดชอบพื้นที่นี้โดยตรงบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่จะมีการตั้งโรงงานกำจัดขยะรีไซเคิลเนี่ยนะได้มีการทำประชาคมเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปตรวจสอบดูพบว่าบริเวณนั้นเนี่ยมีบ้านเรือนของประชาชนเพียงแค่5หลังคาเรือนเท่านั้นแล้วก็บริเวณนั้นเนี่ยไม่ได้มีประชาชนอยู่อาศัยจำนวนมากสามารถจัดตั้งเป็นโรงงานกำจัดขยะได้ซึ่งทางเทศบาลค่ะเขาก็เลยออกใบอนุญาตเป็นการประกอบกิจการกำจัดสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยตามมาตรา 19 ของพรบสาธารณสุขปี 2535 ตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นมาแต่ทีนี้ตอนนี้ค่ะปัญหาเกิดขึ้นเพราะว่าเวลาที่ขนถ่ายขยะเข้าไปอยู่ในโรงงานชาวบ้านเขาร้องเรียนว่ามีน้ำจากขยะเนี่ยไหลออกมาหรือที่ตาม คำศัพท์ของทางราชการเนี่ยนะเรียกว่าน้ำโสโครกทีนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเทศบาลเขาก็ไปตรวจสอบตอนนี้ทำหนังสือเตือนไปที่โรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ถ้าไม่แก้ไข เดี๋ยวจะมีการร้องเรียนดำเนินคดีกับโรงงานแห่งนี้ด้วย และวันนี้ตอนบ่ายค่ะ เดี๋ยวจะมีการลงพื้นที่ไปพร้อมกับผู้สื่อข่าว Thai PBS ประจำจังหวัดกำแพงเพชรหารือเรื่องนี้เลยที่ชาวบ้านเขากังวล เรื่องของกลิ่นเหม็นเรื่องของน้ำขังว่าเรื่องนี้จะมีคำตอบอย่างไร เดี๋ยวมีความคืบหน้าอย่างแน่นอนค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือร้องทุกข์ลงป้ายนี้ในวันนี้นะคะ พี่ต๊อบพี่ปรีนขาหลากหลายปัญหาเลยนะคะภัยออนไลน์ ระบบสาธารณูปโภคชุมชน สามารถแจ้งเข้ามาได้เลยค่ะ พวกเราพร้อมร้องทุกข์บุกถึงที่ค่ะ
โอเค ครบถ้วนเลย
อืม
อย่างเรื่องล่าสุดที่บ่อขยะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
จริงๆ พี่เคยใช้ชีวิตอยู่แบบบ้านที่แบบมีเป็นที่ทิ้งขยะนะ ขนาด
ค่ะ
ค่ะ
ขับผ่านไกลๆมันยังได้กลิ่นเลยนี่อยู่ข้างบ้านเลยเหรอฮะ
อยู่ใกล้เลยค่ะ จริงๆ ถ้าดูจากในวิดีโอเนี่ยจะประมาณสัก100 เมตรเท่านั้นแต่ทีนี้เนี่ยทางเทศบาลเขาก็บอกว่ามันเป็นทุ่งนาและเป็นที่พื้นที่สีเขียวที่สามารถที่จะตั้งได้
อู้ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องมาตรวจสอบกันว่าถ้ามีผลกระทบต่อชาวบ้านจะต้องหยุดดำเนินกิจการหรือไม่ด้วยนะคะ
อืม โอเคอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วก็ตามกันต่อเรื่องนี้ขอบคุณน้องอ้อมครับ
ค่ะ
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ